2 3
เอาขึ้น
2 กิโลกว่า
บ้านไหน ขาดกันน้อยนึง
นัดไล่ม้าออก
2 โล 4 ขีด
นี่ประมูลแล้วมันบ่นี่
มาค่าก่อนต้องเชื่อเนาะ
ไปถ่ายตอนนี้
มันต้อง
ชนะ
ไหนล่ะ
นี่วิธีจอง
มันไม่อยู่
เชื่องบุเชื่องมันเบือกเชื่อง
เดี๋ยวไปคนละเทือคุณ
กระเทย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 
เออคุณลักษณะเคยเห็นเนาะ
ที่ข้าบุญเนาะ
ได้ได้ได้ปีมันจะนะ
เบิ้งงาสร้าง
ต้องที่
ลักษณะ
ใหม่แล้วเปลี่ยน
ถึงบ่2 โล
2 โลกว่าครับ
2 โลกว่าคนละที่เขาสามคนละ
เอาเรือมีแห้งแน่เรือเรือมีแห้งแน่
คนบ่มีเมียจะได้
เรือมีแห้งแห้งแน่เรือ
ใหญ่เขาแซว
เอาน้ำให้คนกินแน่
เส้นน้ำมันลุยเลย เส้นน้ำมันลุย
ไม่ต้องใช้น้ำอะไรดอกเดี๋ยวเปลี่ยน
ใช้น้ำมัน
มันเหนียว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 
ใช้น้ำบ่ต้องใช้น้ำ
ไอ้น้ำมาดาวแข็งใสโอ้
เหนียวเหนียว
ใกล้ขาดไปอาจารย์ตัด
เนี่ยอาจารย์ดู
ตัดขาดง่ายเนาะ
ของขลังอาจารย์ของขลังอาจารย์
ปล่อยใจเรา อยู่2 นิ้วพุ่น
นี่ของขลังอาจารย์มือเสือโอ้ยใครด่าอาจารย์
ถ้าตึกก็เรื่อย
ใครด่าอาจารย์ของขลังมือเสือ
ๆมีแห้ง
พอหาย
ย่างแห้งนั่น
ไม่มันพ่อขาดหรือบ่อาจารย์
อาจารย์ตัดได้แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ย้อนไปเรื่อย
เอา ถือมานี่มานี่
ๆประมาณ3 นาที
รับจ้า เอ้ยรอแล้วน้องเสก
ยอดไป
รอจังเลย
หันคอหมูดอกอาจจะอย่างเดียวเพราะมันหมดเรา
เออรอแล้ว
บอกแม่เสียไปดกกูเดิมหน้าทางกระดก จับมือทางนี้
นี่ตาหนูว่าเป็นได้แย่หนูหนูจี้เตะ
พอแล้วพอแล้ว
เอา
การกิน
อาจารย์จริง
การเนาะ นี่ก็ที่กระตัง
อาจารย์
ตั้งนะโมตั้งระวังเบาหวานขึ้น
ตัดจบตันท้าย
ตั้งนะโม
มันตัวซื่อ
ต้องเบ่งเลย ของบ่มี
งับลงงับลงงับลง
โอ้ สวยงามสมเสก เด็กสวยงาม
มันตาทึกบ้านมันเติมน้ำมัน
ยก